สวัสดีนะครับสำหรับในคลิปที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของการสร้างองค์ประกอบพื้นฐานลงไปบน Blender กันนะครับทีนี้ทุกครั้งที่เราใส่องค์ประกอบใดๆลงไปใน Blender เนี่ยข้อมูลทั้งหมดเนี่ยจะมันจะไปปรากฏอยู่ที่หน้าต่างด้านขวาบนอันนี้นะครับที่เราเรียกว่า outliner นะครับทีนี้ใน outliner เนี่ยถ้าเราสังเกตดูจะเห็นรายการที่มีคำว่า collection นะครับ collection มันก็เปรียบเสมือนถ้าเทียบกับในการเก็บไฟล์ในคอมพิวเตอร์มันก็เหมือนกับเป็นโฟลเดอร์นะครับเราสามารถจะสร้างโฟลเดอร์ซึ่งเก็บไฟล์ย่อยๆไว้ในนั้นแยกออกจากกันในขณะเดียวกันภายใต้โฟลเดอร์แต่ละอันก็อาจจะมีโฟลเดอร์ย่อยๆลงไปอีกนะครับ collection ก็ทำหน้าที่คล้ายๆอย่างนั้นนะครับที่เริ่มต้นก่อนว่าใน collection ที่เราเห็นตอนนี้นะครับเราเห็นรายการทั้งหมดของ Object ที่มีอยู่บน scene รวมทั้งตัว Camera แล้วก็ตัวจุดกำเนิดแสงนะครับโดย default มันจะเรียงตามตัวอักษรนะครับทีนี้โดยปกติเราสามารถจะใช้การเลือกเนี่ยปกติเวลาเราเลือก Object บนจอเราใช้วิธีเอาเมาส์ไปคลิกถ้าเราพอจำได้นะครับเราเอาเมาส์ไปคลิกนะครับเลือกหรือในขณะเดียวกันถ้าโมเดลมันเริ่มซับซ้อนเนี่ยแล้วแล้วเรามีการตั้งชื่อที่เหมาะสมเนี่ยนะครับบางทีการเลือกจากรายการใน Outliner มันก็ง่ายกว่าถ้าเราลองสังเกตดูผมจะลองคลิกที่ Cube นี่นะครับมันก็เท่ากับว่าเราคลิกบนจอเห็นไหมฮะผมสามารถที่จะเลือกจากรายการโดยการคลิกกันนี้ลงไปนะครับเราสามารถจะกด Shift คลิกหรือ Control คลิกได้เหมือนกันนะสมมติผมผมเลือกรายการโคนตัวนี้กับรายการ Cube ตัวนี้ด้วยการกด Control สังเกตดูนะครับมันก็จะเลือกสองรายการในกรณีนี้นะครับหรือเราอาจจะคลิกที่รายการหนึ่งแล้วกด Shift แล้วคลิกเพื่อเลือกตั้งแต่ต้นจนถึงรายการสุดท้ายก็ได้นะครับในการเลือก Object นะครับอันนี้คือใช้ของ selection นะครับถัดไปคือเรื่องของชื่อนะครับสังเกตโดยโดย default เนี่ยนะครับมันจะมีใน outliner มันจะเริ่มต้นด้วยหัวเรื่องใหญ่สุดเนี่ยเขาเรียกว่า scene collection แล้วใต้นั้นเนี่ยโดย default ก็จะตั้งชื่ออันนึงว่า collection ก่อนนะครับเราสามารถจะเปลี่ยนชื่อของ object ก่อนก็ได้นะครับในกรณีสมมติว่าผมมีคำว่า cone แต่จริงๆแล้วผมอยากจะเปลี่ยนมันเป็นโคนหนึ่งกับโคนสองยกตัวอย่างสามารถจะดับเบิลคลิกนะครับโคนหนึ่งนะครับแล้วอันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นโคนสองสมมุตินะครับ จะสังเกตดูมันจะมันจะเรียงตามตัวอักษรนะครับถัดไปนะครับเราจะเปลี่ยนชื่อให้มันสื่อความหมายเพื่อให้ให้เข้าใจสะดวกขึ้นสมมติในกรณีที่เป็น cylinder สองอัน default มันจะชื่อคำว่า cylinder นะครับแต่ผมอยากจะเรียกว่ามันเป็น column สมมติว่าผมไปดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับดับเบิลคลิกตรงชื่อแล้วผมเปลี่ยนว่าคำว่า column หนึ่งสมมตินะครับส่วนอันนี้ผมจะตั้งเป็นชื่อว่า column สอง สมมุตินะครับ นี้ก็ได้นะฮะ ส่วน cube ตัวนี้สมมติว่าผมอยากใช้คำว่า box นะครับ box หนึ่ง นะครับ cube ตัวที่สองนี้ผมตั้งชื่อว่า box สอง เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ เปลี่ยนชื่อให้มันสื่อความหมายกับสิ่งที่เราทำมันจะช่วยให้เราค้นหาง่ายขึ้นจาก list อันนี้นะครับ นี้มาพูดถึงการควบคุมการแสดงผล ถ้าเราสังเกตดูตอนนี้เราจะมีรูปลูกตาอยู่ที่ด้านขวาของรายชื่อต่างๆเหล่านี้นะครับ ถ้าเราไปคลิกตรงลูกตา เช่นกรณีของกล่องนี้ซึ่งผมตั้งชื่อว่า box ไปแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าผมไปคลิกตรงรูปลูกตา มันก็จะหายไปจากจอ นะครับ แต่การหายไปจากจอกรณีนี้มันเป็นการ ให้หายไปเฉยๆ มันไม่เกี่ยวกับการสร้างภาพที่เราเวลาเรา render ภาพนะครับ การที่เราปิดเปิดปิดอันนี้มันเพื่อเพื่อการที่เราจะเคลียร์ของที่อยู่บนจอเพื่อให้สะดวกต่อการ edit model นะครับ เราสามารถจะสร้าง collection เพื่อจะจัดเก็บของแล้วเราเปลี่ยนชื่อไปแล้ว แต่ว่าสังเกตดูนะฮะ list มันจะยาว นี้บางทีเราต้องการจัดระเบียบ เหมือนเราจับจัดระเบียบของโฟลเดอร์ในคอมพิวเตอร์นั่นแหละนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าผมต้องการแบ่งแยกระหว่าง ตัวโครงข้างนอกที่เป็นพื้นกับ ผนังนะเนี่ยกรณีตัวอย่างเนี่ยนะครับไปไว้อีก collection หนึ่งแล้วก็ตรงนี้เป็นอยู่อีก collection หนึ่งผมจะยกตัวอย่างง่ายสมมติมันมีสอง collection นะครับ ถ้าเรามองว่าผนังนี้กับพื้นอันนี้นะครับผมจะตั้งชื่อให้สื่อความหมายนิดหน่อยจากแทนที่เป็น cube ธรรมดา ผมจะบอกว่านี่เป็น wall นะครับส่วนอันนี้เป็น floor ตัวอย่าง เสร็จแล้วผมต้องการให้อันนี้มันอยู่ใน collection ของอาจจะเรียกว่า building สมมตินี้นะครับ เราก็เริ่มต้นก็คือเราไปที่ถ้าเราต้องการให้ให้ collection ตรงนี้เรามีสัญลักษณ์ข้างหน้านี้เปิดปิดได้นะครับ ย่อขยาย ผมจะลองสร้างอีก collection หนึ่ง อยู่ที่ระดับเดียวกันวิธีการก็คือไปที่หัวเลยนะครับ ที่เขียนว่า Scene Collection แล้วคลิกขวาแล้วเลือก New นะครับ มันจะสร้าง collection level เดียวกับ collection ที่ที่มีอยู่แล้วโดย default ผมจะเปลี่ยนชื่อนี้เป็น building นะครับ บี แอล ดี จี แล้วกัน นะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมต้องการคืออผมจะเอา สอง ตัวเนี่ยไปเก็บไว้ใน collection ของ building วิธีการมันทำได้ สอง กรณี กรณีที่ หนึ่ง ก็คือ สมมติผมมี floor กับมี wall อยู่ สอง อันนะครับ ผมจะเอามาใส่ใน building วิธีง่ายสุดกรณีทำได้ สอง กรณี กรณีที่ หนึ่ง คือ ผมสามารถจะ drag and drop เช่นกรณีของ wall ผมจะมาใส่ที่ building ผมสามารถจะลาก มาใส่ที่นี่เลยนะครับ drop ลงไปนะครับ อันนี้คือวิธีที่ หนึ่ง ย้าย collection นะครับ วิธีที่ สอง คือสมมติในกรณีของ floor อันเนี้ย นะครับ ผมต้องการให้ไปอยู่ใน building เหมือนกัน เราสามารถจะ เลือกรายการที่อยู่บนจอ แล้วกดตัว M ที่คีย์บอร์ดนะครับ เสร็จแล้วเราจะสังเกตเห็นว่ามีรายการที่เป็น collection อยู่นะครับ ผมต้องการให้มันอยู่ใน building ผมคลิกไป นะครับ โอเค อ่าอันนี้เป็นยาผมจะลองทำอีกอัน ผมจะสมมุติว่าพวกนี้ไปอยู่ในกลุ่มของพวกเฟอร์นิเจอร์นะครับ ผมจะเรียกอย่างนั้น วิธีการก็คือทำแบบเดิมนะครับ ผมคลิกขวาเลือก new collection นะครับ แล้วก็ rename นิดหน่อย ผมจะตั้งชื่อเป็นเฟอร์นิเจอร์แล้วกัน โอเค แล้วผมต้องการเอา Object ทั้งหมดยกเว้นกล้องกับไฟไปใส่ไว้นะครับ วิธีการคือผมอาจจะเลือกจากตรงนี้เลยก็ได้นะครับ กด Control click นะครับ เลือกหลาย ๆ อันจากตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ลากมาใส่ในเฟอร์นิเจอร์ อันนี้ถ้าเรายุบดูนะครับ เราจะสังเกตเห็นไอคอนสามเหลี่ยมข้างหน้านะครับ จะสังเกตดูว่าอย่างเช่น collection นี้ผมอาจจะเลือกไปว่า Camera and Light สมมตินะครับ ผมดับเบิลคลิกนิดหน่อย Light Light นะครับ สมมตินี้แล้วกัน ทีนี้ผมก็จะมี collection อยู่ สาม อันนะครับ ในแต่ละอันที่ที่เราสังเกตดูน่าสนใจก็คือว่ามันจะมีรูปลูกตา ถ้าเราผมคลี่มาดูก่อน สมมติเฟอร์นิเจอร์นะครับ ถ้าผมกดตรงรูปลูกตาที่อยู่ด้านหลังนะครับ มันจะเป็นการเปิดปิดการแสดงผลบนหน้าจอบน scene ของเรานะครับ ไม่เกี่ยวกับเรื่องของ render นะครับ มันเป็นเพียงแค่เอามันออกไปจากกระบวนการที่เราจะ edit ตัวโมเดลเพื่อไม่ให้มันเกะกะในการทำงานนะครับ แต่ใน collection เนี่ย สมมติผมไม่อยากดูเฟอร์นิเจอร์ ผมอยากจะดูแต่ห้อง ผมสามารถจะคลิกรูปลูกตาตรงเฟอร์นิเจอร์เนี่ยนะครับ ผมคลิกลงไป มันก็จะซ่อนเฉพาะอันนี้นะครับ ในขณะเดียวกัน ถ้าเกิดว่าผมใช้วิธีกด Control คลิกที่รายการของ Collection ลองสังเกตดูนะครับ ผมกด Control คลิก มันจะเหมือน isolate เอาเฉพาะ Collection นั้นขึ้นมา แล้วก็ Collection อื่นก็จะปิดไปนะครับ ผมกด Control คลิกอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็กลับมา อันนี้คือการจัดการเบื้องต้นกับ Collection จะเห็นว่าหลังจากเราจัดระเบียบเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัวพวกนี้มันก็จะน้อยลงนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเราดูในเฟอร์นิเจอร์ ผมอยากจะแยกพวกกล่องกับคอลัมน์ออกจากกันนะครับ สมมติว่าผมสามารถจะคลิกขวาที่รายการเฟอร์นิเจอร์นะครับ แล้วก็เลือก New จะสังเกตดูว่ามันจะเกิดรายการ Collection ใหม่เกิดขึ้นใต้รายการในกรณีคือเฟอร์นิเจอร์ ผมจะตั้งชื่อว่าอันนี้เป็นคอลัมน์แล้วกัน สมมุตินะครับ แล้วผมเลือกคอลัมน์อันนี้กับอันนี้ แล้วลากไปใส่ในคอลัมน์ เราก็จะมีรายการย่อยนะครับ มันก็เริ่มจัดระเบียบง่ายขึ้นในระบบของตัว Outliner นะครับ ถ้าใครที่เคยใช้ Outliner ใน SketchUp ก็หลักการเดียวกันนะครับ มันช่วยให้ซีนมันจัดการง่ายขึ้นเยอะนะครับ ทีนี้ถัดไปนะครับ เรามาดูอีกอันคือตัว เอ่อ viewport layer ข้างบนนะครับ จริงๆแล้ว viewport layer มันถูกใช้ที่ที่ความซับซ้อนกว่านี้อาทิเช่นทำงาน compositing ทั้งหลายแหละ แต่ว่าโดยพื้นฐานเนี่ย ไอตัวข้างบนที่อยู่ด้านขวาบนที่เราเรียกว่า view layer เนี่ยนะครับ viewport layer เนี่ยความจริงถ้าจะเทียบง่ายๆ มันเหมือนจะเป็นเป็น visibility preset นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้ สมมติว่าผมตั้งว่าอันนี้มันมีชื่อคำว่า view layer ซึ่งเป็น default นี่ผมจะเปลี่ยนชื่อมันนิดหน่อย โดยการคลิกลงไปนะครับ แล้วผมเปลี่ยนชื่อเป็นสมมติบอกว่า all model แล้วกัน สมมตินะฮะ ในขณะเดียวกันผมอยากจะมีอีก list หนึ่งซึ่งเป็นเฉพาะห้องอย่างเดียวนะครับ วิธีการคือผมจะสร้าง view layer อีกอัน โดยการคลิกที่สัญลักษณ์รูปกระดาษที่อยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับ แล้วก็เลือก add view layer คลิกตรงนี้นะครับ แล้วเลือก new พอเลือก new เสร็จเราจะสังเกตเห็นว่ามันจะขึ้นรายการเอาชื่อเดิมมาใส่ต่อท้ายด้วย ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ผมจะ rename มานิดหน่อยเป็นคำว่า building แล้วกันนะฮะ B L D G only สมมติ โอเค ตอนนี้ก็หมายความว่าอันนี้เป็น view preset ของ building only ซึ่ง building only เนี่ยผมจะปิดเฟอร์นิเจอร์ไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ เอาละทีนี้ถ้าเรามาดูว่าเราจะสวิตช์ไปอีกอันหนึ่งนะครับ ถ้าเราสังเกตดูด้านด้านหน้าของรายการ viewport layer นะครับ มันจะมีไอคอนตรงนี้อยู่ก็คลิกลงไป จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ผมมีสอง สอง preset ถ้าเราลองไปคลิก all model นะครับไอการเปิดปิดมันก็จะมาตามนั้น ถ้าเราคลิกดูอีกทีนึง แล้วย้ายไป building only นะครับ การควบคุมที่เราจะให้เกิดเห็นอะไรไม่เห็นอะไรเนี่ย มันก็จะสะดวกขึ้นในการจัดการนะครับผมจะไปที่ all model ใหม่นะครับถัดไปทีนี้เรามาดูการควบคุมนะครับ viewport control ที่อยู่ด้านหลัง ตอนนี้เราจะสังเกตเห็นว่าเราเห็นมีเครื่องหมายถูก แล้วก็มีรูปไอคอนรูปลูกตานะครับ เมื่อกี้เราทดลองเลือกไอคอนรูปลูกตาไปแล้วคือซ่อนหรือไม่ซ่อนออกไปจากซีนนะครับ ส่วนกรณีของตัวเครื่องหมายถูกอันนี้นะครับ มันคือการที่บอกว่าให้มันเอาออกไปจาก viewport layer อันนั้น ผมจะลองทำให้ดูนะยกตัวอย่างเช่นผมคลิกมาดู นี่มีรายการที่เป็น floor wall นี่นะฮะ ถ้าเราติ๊กตรงเครื่องหมายถูกนี้ออกไป จะเห็นว่ารายการน่าจะเป็นสีเทาไป แล้วก็ไม่แสดงผลทำให้รายการที่มันยาวมากๆเนี่ยมันลดลงสั้นลงสั้นลง อะไรที่เราไม่สนใจ เช่นเราอาจจะสร้างซีนโดยรอบของอาคารเสร็จแล้วเราไม่ต้องการไปยุ่งอะไร เราสามารถจะไปติ๊กตรงเครื่องหมายถูก เพื่อจะตัดมันออกไปจาก list ที่มันยาวได้นะครับ นอกเหนือจากรูปลูกตาและเครื่องหมายถูก มันยังมี control อื่น ๆ ที่เราสามารถจะ add เพิ่มเข้ามาได้นะครับ เรื่องหลัก ๆ ที่เราพอทำใช้ควบคุมเพิ่มเติมก็จะมีดังนี้นะครับ เราไปที่เครื่องหมายรูปไอคอนรูปกรวยอันนี้นะครับคลี่มาดูเราจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ใน viewport เนี่ยมันจะมีติ๊กอยู่ สอง อัน มี control อยู่ สอง อันนะครับ อันที่เป็นรูป เครื่องหมายถูกอันนี้อธิบายไปแล้วนะครับ อันนี้มีรูปที่เป็นคล้ายๆลูกศร อันนี้คือการล็อกกับไม่ล็อก Object ผมจะเอาพวกนี้มา display ไปก่อนอีกอัน เพื่อเราจะ control กันดูนะครับ อีกอันเป็นรูปมอนิเตอร์และอีกอันเป็นรูปของกล้องนะครับ ผมจะเลือกมาทั้งหมด ห้า อันนะครับ ทีนี้สังเกตดูตรงนี้ list มันขึ้นมานะครับ นี้มาดูว่าอะไรทำอะไรได้บ้าง อันอันแรกนะครับก็คือเรื่องของรูปลูกศรอันนี้เป็นเป็น select หมายความว่าถ้ามันถ้ามันเป็นอย่างนี้อยู่ หมายความว่าเราสามารถจะ select ของอันนี้บนจอได้เช่นผมยกตัวอย่างไปดูที่ furniture แล้วกันนะครับ ถ้าผมใน box ตัวนี้ผมติ๊กตรง box นี้เอาออกไป สังเกตดูนะครับ ผมติ๊กออกไปตอนนั้นเวลาตอนนี้ผมไม่สามารถจะคลิกบน box ได้ จะไปคลิกอย่างอื่นแทนนะฮะกล่องนี้คลิกไม่ได้ละ ถูกล็อกอยู่นะครับ อันนี้ก็เหมือนกับเป็นการล็อกอะนะครับ คล้ายๆล็อก ถัดมาคือรูปของอตัว รูปลูกตานี่เราพูดไปแล้วนะครับ เปิดปิดการแสดงผลอย่างเป็นรูปมอนิเตอร์นะครับมอนิเตอร์อันนี้เป็นการที่ซ่อนเหมือนกัน เช่นยกตัวอย่างเช่น สมมติ box อันนี้นะครับ ผมซ่อนไป หมายความว่าอันนี้มันถูกซ่อนออกไป แต่ว่าซ่อนในทุกๆ ทุกๆวิวนะครับ ผมลองสังเกตให้ดูสมมติผมเลือกเลือกผนังอันนี้นะครับ แล้วผมไป อยู่ใน building นะ เลือกผนังอันนี้แล้วผมกด คือผมจะซ่อนผนัง ถ้าไปดูมันทำทุก viewport เพราะนั้นถ้าเกิดว่าผมไปดูที่ building only จะสังเกตเห็นว่าตัวนี้เนื่องจาก monitor มันซ่อนอยู่นะครับ มันก็จะซ่อนทุกๆ viewport นะครับ viewport layer ที่เราทำนะครับ โอเค ผมจะเปิดมาใหม่ นะฮะ แล้วกลับไปดู all model นะครับ โอเค อันนี้คือ monitor ที่เราใช้ในการควบคุม แต่ว่าในการ render ก็ยังปกตินะครับ มันเป็นการเคลียร์หน้าจอเท่านั้นเองนะฮะ ส่วนตัวสุดท้ายที่เป็นรูป รูปกล้อง อันนี้ใช้สำหรับกรณีที่ที่เราไม่ต้องการให้มันส่งไป render ในรูปภาพในในการสร้างภาพตอนสุดท้ายนะครับ ส่วนใหญ่เราใช้กับกรณีที่เราทำพวก พวก guideline ต่างๆ ที่เราใส่ลงไปเนี่ย แล้วเราไม่ต้องการให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันไปปรากฏในขณะที่เราสร้างภาพนะครับ ผมจะลองยกตัวอย่างให้ดูว่าระหว่างการใช้รูปมอนิเตอร์หรือรูปลูกตา ในกรณีที่เราใช้ viewport layer เดียวเนี่ยนะฮะ ไอสัญลักษณ์ลูกตากับรูปมอนิเตอร์มันจะทำงานคล้ายๆกันแหละ ก็คือการซ่อนไปจากหน้าจอ ส่วนกรณีของรูปกล้องเนี่ยคือการซ่อนจากการ render ผมจะลองทำให้ดูพอเป็นไอเดียนิดหน่อยนะครับ สมมติว่าผมจะ render รูปนี้ออกไปนะครับ โดยการที่ในเฟอร์นิเจอร์เนี่ยนะครับ ในเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้ผมปิดรูปลูกตาตรงนี้ออกไป มันซ่อนออกจากนี้นะฮะ แต่เวลาเราสร้างภาพผมจะลองทำให้ดูนิดนึงในมุมมองของการสร้างภาพ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะลอง สร้างภาพให้ดูก่อน ง่ายๆตัวนี้ผมก็ไปสั่ง render ดูนิดนึง สังเกตดูนะครับ เวลา render ออกมาเนี่ย มันก็มีของครบทุกอย่างเห็นไหมฮะมีของครบทุกอย่างตามที่เรา มีอยู่ ทั้งทั้งที่เราซ่อนจาก scene นะครับ แต่ถ้าอีกกรณีหนึ่งผมเปิดรูปรูปตามมาใหม่ นะครับ เสร็จแล้วคราวนี้ผมกดตรงรูปกล้อง นะครับ นั่นหมายความว่าผม collection ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ในกรณีตัวอย่างนี้มันจะไม่ render ออกไป ลองสังเกตดูนะ ตอนนี้มัน display เหมือนปกตินะครับ ผมจะลอง render ดูที สังเกตเห็นไหมฮะ อันนี้คือการควบคุม ว่าเราจะเห็นอะไรไม่เห็นอะไร ในการลบ collection สมมติเราสร้าง collection มาแล้วแต่เราไม่ใช้แล้วนะครับ เราสามารถจะคลิกรายการ collection ตัวนั้น แล้วก็กด delete มันก็จะหายไปนะครับ แต่ว่าการหายไปเนี่ยข้อมูลที่อยู่ใน collection นั้นทั้งหมด มันก็จะมา แสดงอยู่เหมือนปกตินะครับ ผมจะ undo ไปก่อน สังเกตดูนะครับ ภายใต้ เฟอร์นิเจอร์ collection ตรงนี้ผมมีคอลัมน์มีอะไรต่ออะไร เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมคลิกที่รายการนี้แล้วผมกด delete ที่คีย์บอร์ด นะครับ มันก็จะดึงเอารายการที่อยู่ข้างในยังคงอยู่นะครับ ไม่หายไปไหนนะครับ อันนี้คือการลบตัว collection นะครับ ถัดไปคือเรื่องของ collection instance นะครับ ใน Blender ตั้งแต่เวอร์ชัน สองจุดแปด ขึ้นมาเนี่ยเขาได้มีระบบที่เราเรียกว่า collection instance คือหมายความว่า สร้าง object ซึ่งเหมือนกับต้นฉบับนะครับ โดยที่เวลา edit อะไรแล้วตัว instance ที่มันเกิดขึ้นมันก็จะไปด้วยกัน ผมจะลองดูง่ายๆอย่างนี้นะครับ สมมุติว่าตอนนี้ผมมี ตัว collection ที่ชื่อว่า column นะครับ ก็คืออันนี้กับอันนี้นะฮะ คือกลมๆนะครับ column อันนี้นะ โอเค ทีนี้สมมติว่าผมจะสร้าง instance ของ สอง อันนี้นะครับ วิธีการทำอย่างนี้นะครับ สมมติว่าในหน้าจอผมอยากจะเพิ่ม ปกติเรากด Shift A ใช่ไหมครับ เพื่อสร้าง Object ใหม่ รายการข้างล่างเขียนว่า collection instance นะครับ เราสามารถจะสังเกตเห็นว่ามี collection ทั้งหมด ที่มีอยู่ทางด้านขวาเนี่ยนะครับ ผมกด Shift A ใหม่นะครับ โอเค ผมจะลองสร้างเลือกคอลัมน์อยู่ เวลาผมเลือกคอลัมน์ปุ๊บ โดย default เนี่ยมันจะอยู่ที่เดียวกับกับที่มันวางอยู่นะครับ ผมจะลองย้ายมันนิดหน่อยนะครับ ผมจะเลือกย้ายมันนิด โอเค นะฮะ สองอันนี้คือ instance สังเกตดูสีมันจะต่างกันนิดหน่อยนะ สีของตัวนี้มันจะเป็นสีส้มๆนะตัวนี้มันจะออกแบบแดงหม่นๆนิดหน่อย อันนี้หมายความว่านี่คือ instance ผมจะลองทำให้ดูว่ามีผลยังไงบ้างในใน collection instance ถ้าเราสังเกตดูนะครับ สมมติว่าผมคลิกที่ตัวนี้ แล้วผมพยายามจะ edit มัน นะครับ ผมกดแท็บที่คีย์บอร์ด สังเกตดูมันจะไฮไลท์ด้านนี้ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะลองเลือก face ด้านบน นะครับ แล้วผมจะลอง ผมจะลอง move ดู เช่น โอเค สังเกตดูนะครับ ตัวโมเดลนี้ที่มันเป็น instance ด้วยกันเนี่ย มันก็จะล้อไปตามนี้นะครับ แต่การแก้ไขที่เกิดขึ้นตรงนี้มันต้องแก้ไขที่ตัวต้นนะครับ ถ้าสังเกตดูใน Blender มันจะต่างกับอย่างเช่นกรณีของ SketchUp หรือซอฟต์แวร์บางตัว ซึ่งตัว instance ที่เกิดขึ้นเนี่ยเรา edit ที่ตัวไหนก็ได้ แต่ตอนนี้ถ้าเราถ้าเราสังเกตดูนะครับ ผมแท็บมามาจาก edit mode นิดหน่อย ถ้าคลิกดูตรงนี้นะ จะสังเกตเห็นว่าเราไม่สามารถจะกดแท็บที่นี่ได้เพื่อจะทำการ edit ของข้างใน เพราะมันเป็น instance ออกมาจาก list นี้นะครับ อันนี้ก็คือ นอกเหนือจากการทำให้มันมีความคล้ายกันแบบนี้แล้ว แล้วก็ edit ไปพร้อมๆกันเนี่ยนะครับ มันยังช่วยลด memory ของ ของการใช้งานของ Blender ไปได้มากทีเดียวนะครับ แล้วก็สะดวกต่อการ edit มากสำหรับของที่มีความซ้ำ เช่นอาจจะหมายถึงเสา อาจจะหมายถึงราวลูกกรง อาจจะหมายถึง object ใดๆที่มันมีความคล้ายกันในโดยเฉพาะงาน Art Viz นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของการจัดการกับ collection นะครับ ในคลิปหน้าเราก็จะไปพูดถึงก่อนที่เราจะไปเรื่องอื่นต่อเราคงจะมาคุยกันเรื่องของสิ่งที่เราเรียกว่า selection นะครับ วิธีการเลือก object บนจอนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่เป็น sub object เราจะมีเทคนิคในการเลือกได้ยังไงบ้างก็มาดูกันในคราวหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ